สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel นาฬิกานานาสาระ วันนี้มาดูแกะกล่องตัวนี้ครับ ตัว Seiko Prospex เอส พี บี ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ หนึ่ง นะครับ ตามไปดูกันเลยครับ เริ่มด้วยที่เราแกะฝากล่องออกก่อนเนาะ ฝากล่องเนี่ยเปิดมาปุ๊บก็จะมีที่ฝากล่องมีโลโก้ตัว Seiko อยู่พร้อมกับตัวฟองน้ำนะ กันไม่ให้นาฬิกาเป็นรอย มาดูในกล่องนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีอยู่ ประมาณเท่าที่เห็นเลย มีแค่ตัวนาฬิกาหมอน แล้วก็มีตัวสายสำรองอ่ะก่อนอื่นเราดูตัวสายสำรองก่อนนะ ส่วนสายสำรองเนี่ยแกะมาดูปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นตัว สายเนี่ยเป็นสายซิลิโคน strap นะ สายซิลิโคน strap เนี่ยด้านหลังนะครับก็จะมีลวดลายนะครับ เพื่อให้ความรู้สึกในการเกาะผิวหนังของข้อมือเรา นะครับ ตรงนี้เวลามันเกาะค่อนข้างจะดีไม่ค่อยไม่ค่อยลื่นนะครับ แต่ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะลื่นๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยมีรู ค่อนข้างเอาไว้เยอะนะครับ เอาไว้หลายรูเลย ซึ่งข้อมือคนเล็กๆก็น่าจะสามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ทำตัวเป็นร่องๆนี้นะฮะเพื่อให้งอกับตัวข้อมือรับข้อมือของของของเราได้นะครับ ส่วนตัว buckle นะฮะ buckle เนี่ยก็จะมีตัว engrave ของตัวทาง Seiko ค่อนข้างลึกเลยนะ ทำจาก stainless steel นะ แล้วมีตัวพร้อมข้อรัดตรงนี้ก็ทำจาก stainless steel ซึ่งมีโลโก้ของ Seiko ก็ engrave ลึกเหมือนกันนะ ก็ ส่งหัวสายเนี่ยก็เหมือนกัน หัวสายนี่ประมาณ ยี่สิบ มิลนะครับอ่ะเรามาดูนาฬิกากันเลยนะครับ อ่าพอเราเปิดปุ๊บมานาฬิกาเนี่ย เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูตัวป้ายห้อยก่อนนะฮะ ป้ายห้อยตัวเนี้ยจะบ่งบอกคือตัวรหัส เอส พี บี ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ หนึ่ง นะครับ Cal คือ Caliber นะ หก อาร์ สิบห้า นะครับ ส่วนอีกป้ายหนึ่งนะครับ มันจะมีเขียนเป็นของทาง Seiko อยู่ตรงนี้ ซึ่งทาง Seiko เนี่ยจะมีผ่านตัว บอกว่า Product ตัวนี้นะครับ ได้ confirm เรื่องของการดำน้ำถึง สองร้อย เมตรที่ ไอ เอส โอ หกสี่สองห้า สองศูนย์หนึ่งแปด นะ อันนี้ก็เป็นป้ายห้อยไว้เฉยๆ ส่วนมาดูที่ตัวนาฬิกานะฮะ นาฬิกาเนี่ยตัวเรือนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ มิล แล้วก็ส่วนตัวหน้าปัดนะฮะ หน้าปัดเป็นออกสีน้ำเงิน sunray เห็นไหมฮะ ซึ่งมันจะสะท้อนแสงเล่นแสงพอสมควรเลยสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยนะฮะ ตรงโลโก้ของ Seiko เนี่ยก็จะสกรีนเป็นสีขาว พร้อมกับตัวสัญลักษณ์ Prospex นะครับ ก็เป็นสีขาวเช่นกัน แล้วก็พร้อมตัว automatic ก็บอกเครื่อง automatic และมีตัวเขียนว่า Diver สองร้อย เมตรนะฮะ เป็นสีแดงๆ ส่วนตัว marker ต่างๆนะฮะ ก็จะเป็นสีออกเงินๆนะครับ พร้อมสารลูมิไบต์เรืองแสงอยู่ หยอดตามหลุมต่างๆ และมีบอกวันที่ด้วยนะ วันที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามนาฬิกานะครับ แล้วก็ส่วนตัวเข็มเนี่ย เข็มชั่วโมงเนี่ยจะเป็นรูปลูกศรหรือเรียก arrow นะ ก็จะเป็นสีเงินเช่นกันพร้อมสารลูมิไบต์รวมถึงตัว เข็มนาทีนะครับ ก็เป็นสีเงินพร้อมสารลูมิไบต์ส่วนตัวเข็มวินาทีเนี่ยปลายมันจะเป็นสีส้มๆ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะฮะก็จะเป็นออกสีเงินเงินพร้อมแต้มสารลูมิไบต์เช่นกัน มาดูที่ตัวขอบ bezel นะฮะ ขอบ bezel เนี่ยจะมีสองสีคือสีส้มและก็สีดำ ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่ามันสะท้อนถึงพระอาทิตย์ ตกในทะเลมอลตา ซึ่งตรงเนี้ยมันเหมือนกับ inspiration ในการทำตัวขอบ bezel นี้นะฮะ มาดูที่กระจกนะฮะ กระจกเนี่ยเป็นกระจก sapphire เคลือบสารกันสะท้อนแสงนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ย cal เนี่ยหรือ caliber เนี่ยอยู่ที่หก หก อาร์ สิบห้า ซึ่งมันจะมีการสำรองพลังงานอยู่ที่ ห้าสิบ ชั่วโมง รอบเดินอยู่ประมาณที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย รอบต่อชั่วโมง ครับ แล้วก็มาที่ตัวสายนะฮะ สายกับตัวเรือนเนี่ยก็เป็น stainless steel หัวสายตรงนี้ตัว lug นะฮะ ตัวเนี้ย lug เนี่ยก็จะมีด้านข้างจะมีรูไว้ เอาไว้เราเปลี่ยนสายได้นะ lug เนี่ยตรงนี้หูสายอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ มิล มาดูที่ตัวตัวสายนะครับ สายเนี่ยผมเท่าที่ผมดูนะเป็นสแตนเลส น้ำหนักใช้ได้เลย มันเหมือนน้ำหนักมันคือตันนะครับ รวมถึงหัวสายเนี่ย สังเกตได้ว่า เขาทำมาให้เราสามารถ ใช้ตัวเครื่องหนีบตรงนี้แกะสายออกมาได้เลย นะ แล้วก็ด้านหลังของตัว นาฬิกานะครับ ตัวนี้เป็น Special Edition นะครับ ซึ่ง ทำขายอยู่ที่ทางตลาดยุโรปและอเมริกาเท่านั้น ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วคิดว่าน่าจะระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็จะหายจากตลาดไป ซึ่งถ้าใครอยากเก็บนะครับ ก็สามารถซื้อเก็บได้ มีโลโก้เป็นรูปคลื่นนะครับ ตรงจุดนี้ ตรงกลางเหมือนกับ Diver สองร้อย เมตรนะครับ ทั่วๆไปของทาง Seiko ทำอยู่ มาตัวที่ดูที่ตัว buckle ของตัวนี้นะครับ สามารถแกะได้เป็นสองชั้นนะครับ แล้วก็ลักษณะเป็นแบบ หนีบออกนะครับ สายนี้ แล้วก็มีฟังก์ชันหนึ่งที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆนะครับ เหมือนคลิปก่อนๆมันก็คือสามารถแกะตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถขยายสายได้ อันนี้เอาไปดูคลิป ก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ ก็ไปอย่างรวดเร็วนะฮะ โดยรวมๆแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย ถ้าใช้งานตามปกติทั่วไปเนี่ย ผมว่าถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็สามารถไอตัวเม็ดมะยมนี้นะครับ สามารถหมุนสกรูออกมานะครับ เขาเรียกสกรูดาวคลาวมาปุ๊บ แล้วก็ตั้งเวลานะครับ ซึ่งล็อกแรกเนี่ยก็จะเอาไว้การปรับ วันที่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ดึงอีกล็อกนึงนะฮะ หมุนเดินหน้าก็เป็นการ หมุนปรับเวลาเดินหน้าต่อไป นะ อ่า โอเค แล้วก็กดล็อกไปแล้วก็หมุนเข้าปกติ ใช้ทั้งหมุน หมุนเดินหน้าแล้วก็ดันเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ ก็สามารถปิดได้ เดี๋ยวเรามาดูตัวสารลูมิไบต์นะครับ ว่าตัวนี้สีอะไรนะ มาดูที่สารเรืองแสงนะครับ ลูมิไบต์นะ มาดูที่ตัวขอบนะครับ ตัวขอบด้านนอกนะฮะ bezel เนี่ยก็จะมีตัวเม็ดอัลตร้านะครับ เม็ดอัลตร้านี่ก็จะมีลูมิไบต์เหมือนกันออกสีเขียวๆเหมือนกันตามหลักชั่วโมง พร้อมเข็มชั่วโมง เข็มนาที แล้วก็เข็มวินะครับ ปลายๆเนี่ยก็จะมีออก เรืองแสงสีเขียวเหมือนกัน อยากให้ลองฟังตัว คลิกของตัวนี้นะครับ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คลิกนะครับ ผมพยายามหมุนให้ดังๆนิดนึงเนาะ ผมว่างานดีนะ โดยส่วนตัวก็ ตัวคลิกเนี่ยนุ่มนะครับ แล้วก็เป็นการหมุนได้ทิศทางเดียวนะครับ ย้อนกลับไม่ได้ เพราะว่าป้องกันการนับเวลาผิดพลาดตอนลงไปดำน้ำ ก็เดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ ข้อมือผมอยู่ที่ เจ็ดจุดสองห้า นิ้วนะครับ ก็ ขึ้นข้อก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าเออค่อนข้างสวยนะฮะ ส่วนด้านข้างนะครับ ลองดูได้นะฮะ ด้านข้างเนี่ย คือปลายเนี่ยเขาจะมี งุ้มลงนิดหนึ่งนะครับ ก็รับกับข้อนะครับ ลองดูนะฮะ รับกับข้อได้ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคนข้อมือเล็กกว่า เจ็ดจุดสองห้า นิ้วนะครับ อาจจะ เปลี่ยนไปเป็นเล่นสายหนังก็ได้ หรือสายสแตรปก็ได้นะครับ หรือหรือสแตรปที่ทาง ทาง Seiko ให้มาก็ได้นะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถ ใช้ใส่ข้อมือได้กระชับกว่า แต่ว่าอาจจะมีปลายหูสายเนี่ยซึ่งยาวมานิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครไปสั่งสายตัดนะครับ พวกสายหนังก็อาจจะ ขอสายเขาสั้นหน่อยหนึ่งสำหรับคนข้อมือเล็กๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ รบกวนฝากกดติดตาม Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้ามีคลิปใหม่ๆมาลงก็ ดูกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ